นะคะแต่ บ้านบ้านใหญ่ในแต่ละบ้านนั้นเนี่ยนะคะถ้าคุณเอาไปได้ คุณคิดว่าประชาชนในพื้นที่วันนี้นะคะเขาจะไม่เขาจะไม่เก็ตไม่อินเลยเหรอคะ นะคือถ้าสมมุติว่าคุณไปเสร็จปุ๊บคุณไปอยู่พรรคอื่น แล้วมันจะต้องเลือกตั้งซ่อมเนื่องจากตัวคุณเนี่ยนะคะก็คือลาออกไปอยู่พรรคอื่น จังหวัดนั้นนะคะจะต้องมีการเลือกตั้งซ่อมแล้วก็เอาลูกของตัวเองลง แล้วเอาลูกของตัวเองลงในนามพรรคที่ตัวเองเนี่ยนะเพิ่งจะหนีไปซบนั่นเองประชาชนจำไว้นะคะ คนพวกนี้นะคะเขาทรทรยศได้แม้แต่เสียงของพวกคุณที่เลือกกันเข้าไป แล้วก็เอาลูกของตัวเองมานั่งอยู่ ถามว่าตอนที่พวกคุณเลือกสสคนนั้นเนี่ยเลือกแม้เอาลูกลงนะคะจะไปอยู่ตรงนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ดิฉันก็ยังมองว่า จะเลือกมาทำไมคะคนแบบนี้ถูกไหมคะอ่ะทีนี้พอพูดถึงบ้านใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยบ้านใหญ่มีกันทุกพรรคค่ะ หรือว่าคนไทยวันนี้ไม่สนใจแล้วว่าใครจะขึ้นสู่อำนาจถ้าไม่ใช่ชินวัตรอย่างเดียวมึงทำไปเถอะประเทศชาติจะชิบหายวายวอดยังไงก็เชิญค่ะเอาถ้าเกิดคิดแบบนี้ก็บอกตรงๆค่ะจะได้ไม่ต้องยุ่ง คือข้าราชการเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าเขาพร้อมที่จะ ให้ความร่วมมือหรือสนับสนุนนักการเมืองอยู่แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้วว่านักการเมืองมีผลนะคะต่ออ่าต่ออาชีพต่อการงานของเขาแต่ว่ามีมีข้าราชการประจำหลายๆคนนะคะที่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหลายคนเนี่ยพยายามประคองชีวิตข้าราชการของตัวเองนะคะให้มันรอดไปได้ จนถึงเกษียณนะคะซึ่งอันนั้นก็คือภูมิธรรมเข้ามานั่งอยู่ในมหาดไทยก็ทำการย้ายข้าราชการสีน้ำเงินเนี่ยนะคะออกไปให้หมดเลย แต่มันก็ยังไม่หมด นะคะมันยังมีอยู่ เพราะบางคนไม่ได้แสดงตัวก็มี ดังนั้นพอพออนุทินขึ้นมาเนี่ยอนุทินก็จะไปทำการย้ายพวกนี้กลับมา นี่เห็นประชาชนเป็นอะไรฮะ คือคุณต้องไปดูว่าคนเหล่านั้นถูกย้ายเพราะอะไร ถ้าจะเอาการกลั่นแกล้งกันเฉยๆแล้วไปย้ายดิฉันบอกว่าพวกข้าราชการพวกนี้นะคะก็เสือสิงกระทิงและเขี้ยวลากดินกันทั้งนั้นมันไม่ยอมให้คุณไปย้ายมันโดยที่มันไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะมันต้องร้องอยู่แล้วเพราะมันมีทั้งศาลปกครองมันมีทั้งปปชมันมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย ข้าราชการระดับ ซี สูงๆเนี่ยนะคะหรือเป็นขั้นอธิบดีหรือเป็นระดับนะคะ ใหญ่ๆเนี่ย เขาไม่ยอมล่ะเพราะอยู่ดีๆคุณไปย้ายเขาแบบนี้โดยที่เขาไม่มีความผิด นะถ้าเขาบริสุทธิ์จริงไม่มีใครยอมล่ะภูมิธรรมไม่มีทางย้ายคนเหล่านี้ได้สำเร็จ นะแต่เป็นเพราะมีประเด็นไง แล้วหลายหลายประเด็นที่ว่าคือเป็นไปเกี่ยวข้องไปเกี่ยวกับกับเรื่องที่อาจจะทุจริตหรืออาจจะไปนะ นู่นนี่นั่นคือช่อฉนไม่ถูกต้องนั่นแหละก็ต้องไปอยู่แล้วไม่ใช่เป็นเพราะว่ามากลัวจะกลัวเพื่อเพื่อไทยอะไรฮะ จะมากลัวคุณภูมิธรรมจะมากลัวมหาไทยได้ยังไงถ้าคุณไม่ผิดจริง ดังนั้นคำถามก็คือถ้าจะเอาคนพวกนี้กลับมานะพิสูจน์ได้ไหมคะว่าสิ่งที่ถูกกล่าวหาจนกระทั่งถูกสั่งย้ายเนี่ย คนพวกนี้บริสุทธิ์หรือยังถูกต้องหรือยัง คำถามของดิฉันก็คือนี่เล่นการเมืองนะคะคือเล่นกันถึงขนาดที่ว่าพอตัวเองขึ้นมามีอำนาจก็จะเอาคนของตัวเองเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่โดยไม่สนใจไม่สนสีสนแสดว่าตกลงนะคะที่เขาต้องย้ายไปนี่เพราะอะไร เรียนบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราไล่เรียงกันจริงๆตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่ทักษิณพูดว่าจะเอามหาไทยคืน เพราะไม่สนองนโยบายของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นการสั่งให้ตัดน้ำตัดไฟต้องตั้งแต่สมัยเศรษฐาก็ไม่ทำ พอมาถึงรัฐบาลเรานะคะรัฐบาลของแพทองธารเนี่ย ปัญหายาเสพติดบ่อนเนี่ยก็ถูกจับพอพอภูมิธรรมขึ้นมาเห็นไหมคะยังไม่ทันข้ามคืนเนี่ยทลายบ่อนใหญ่ๆยานเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะคะมันเกิดเป็นเพราะว่าคุณกลัว นะคะว่ามันจะเกิดปัญหาที่ไปมอมเมาประชาชนหรือกลัวว่าถ้าเกิดมีคาสิโนขึ้นนะคะในประเทศไทยคาสิโนที่ตัวเองและพรรคพวกไปช่วยกันลงทุนหรือไปช่วยกันสร้างเอาไว้หรือมีผลประโยชน์กันตรงนั้นเนี่ยนะคะในที่สุดเนี่ยนะคะก็คือจะไม่มีทางที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นกลับมา อันนี้ดิฉันก็บอกว่ามันก็มีคนตั้งคำถาม นะคะพรรคสีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้กำลังดำเนินการทุกอย่างที่ทำยังไงก็ได้นะคะให้คนรู้สึกว่าเขาเนี่ยมาถูกต้อง นะคะที่สำคัญเลยก็คือแม้แต่พรรคส้มเองวันนี้นะคะก็มีมีการพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าถ้าเกิดแต่งตั้งคนที่ไม่เหมาะสมหรือไปแต่งตั้งคนที่มีประเด็นเราจะซักฟอกคุณกลางสภาดิฉันบอกว่ามึงจะทำเพื่ออะไร และไอ้สี่เดือนที่บอกว่าหลังจากสี่เดือนไปแล้วนะคะจะยุบสภาเนี่ยฉันบอกว่าเอาอะไรมาทำได้ฮะ สี่เดือนเนี่ยพวกมึงเดินไปเดินมาเปลี่ยนกระทรวงนั่งกระทรวงกันเสร็จเนี่ยนะคะก็คือต้อนรับกันอะไรกันขนนู่นขนนี่นะคะเข้าไปในสภาเข้าไปในสถานที่ทำงานเอาก็องค์เก้าอี้ส่วนตัวหรือแม้กระทั่งไปทำพิธีปัดเป่านู่นนี่นั่นเนี่ย ก็หมดเวลาแล้วค่ะเดินไปเดินมาเนี่ยนะคะก็หมดแล้วค่ะสี่เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคส้มวันนี้เนี่ยนะคะฉันบอกว่าในขณะที่พรรคเขาเนี่ยดูด พลังดูดเขาสูงมาก ในขณะที่พรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะดูดนะฮะดูดบุคลากรดูดบ้านใหญ่ๆของพรรคเพื่อไทยไปตอนนี้ก็กำลังจะไปกันหลายบ้าน นะฮะส่วนตัวของดิฉันประเด็นนี้ขอพูดแทรกนิดนึงนะฮะก็คือเรื่องของบ้านใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะแตะ ของพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่มีความสำคัญกันไม่ใช่ไม่สำคัญ นะฮะแต่ บ้านบ้านใหญ่ในแต่ละบ้านนั้นเนี่ยนะคะถ้าคุณเอาไปได้ คุณคิดว่าประชาชนในพื้นที่วันนี้นะคะเขาจะไม่เขาจะไม่เก็ตไม่อินเลยเหรอคะ นะคือถ้าสมมุติว่าคุณไปเสร็จปุ๊บคุณไปอยู่พรรคอื่น แล้วมันจะต้องเลือกตั้งซ่อมเนื่องจากตัวคุณเนี่ยนะคะก็คือลาออกไปอยู่พรรคอื่น จังหวัดนั้นนะคะจะต้องมีการเลือกตั้งซ่อมแล้วก็เอาลูกของตัวเองลง แล้วเอาลูกของตัวเองลงในนามพรรคที่ตัวเองเนี่ยนะเพิ่งจะหนีไปซบนั่นเองประชาชนจำไว้นะคะ คนพวกนี้นะคะเขาทรทรยศได้แม้แต่เสียงของพวกคุณที่เลือกกันเข้าไป แล้วก็เอาลูกของตัวเองมานั่งอยู่ ถามว่าตอนที่พวกคุณเลือกสสคนนั้นเนี่ยเลือกแม้เอาลูกลงนะคะจะไปอยู่ตรงนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ดิฉันก็ยังมองว่า จะเลือกมาทำไมคะคนแบบนี้ถูกไหมคะอ่ะทีนี้พอพูดถึงบ้านใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยบ้านใหญ่มีกันทุกพรรคค่ะ แต่เผอิญเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นพรรคการเมืองที่ นอกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีพรรคเพื่อไทยนี่แหละที่ต้องถือว่าใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีบ้านใหญ่เยอะ และบ้านใหญ่เหล่านี้เนี่ยนะตลอดระยะเวลาเนี่ยนะเราจะเป็นฝ่ายค้านซะมากกว่าเป็นรัฐบาล ซึ่งบ้านใหญ่ๆหลายบ้านนะคะเขาก็ไม่ต้องการที่จะมาเกาะอยู่กับเราคืออยากจะไปอยู่นะคะพรรคที่มีเงินเยอะพรรคที่มีอิทธิพลพรรคที่มองเห็นอนาคตอะไรก็ว่าไป ก็ทำเนี่ยเป็นวิธีการดูดนี่คือพลังดูดที่ดิฉันบอกว่าเขาไม่มีฐานเสียงของตัวเองที่ชัดเจนหรือมากพอแล้วที่จะนำพาพรรคตัวเองเนี่ยนะไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยเฉพาะประเด็นที่เขากำลังทำกันอยู่ในเวลานี้ประชาชนเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลถึงสิ่งที่พรรคน้ำเงินเนี่ยนะกำลังทำอยู่ ลองไปทำแบบสำรวจสอบถามดูสิคะ ว่ามีประชาชนคนไหนพอใจหรือคิดจะเลือกพรรคคุณ แล้ววันนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันกับที่เพื่อไทยเคยทำก็คือสร้างมวลชน นะคะคือเห็นว่าเพื่อไทยเนี่ยมีมวลชนส่วนพรรคส้มเขาก็มีด้อมของเขาเห็นไหมคะ สองพรรคการเมืองนี้จะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือต่างมี voter สนับสนุนทั้งสองพรรค ตัวเองไม่มีฮะวันนี้ก็กำลังจะสร้างแล้วก็วิธีสร้างของเขาก็ไม่ได้เป็นวิธีสร้างที่ปกติธรรมดา วิธีสร้างมวลชนของคนพวกนี้ก็คือตกปลาในบ่อเพื่อนดิฉันจะพูดเสมอว่าถ้ามึงอยากโตมึงอยากสูงมึงต้องแดกนมค่ะมึงไม่ใช่ไปตกปลาในบ่อเพื่อน และไม่ใช่ไปเหยียบหัวเพื่อนเพื่อขึ้นมาสูง แล้ววิธีนี้แหละค่ะที่เขาจะใช้แล้วในที่สุดเขาจะกลายเป็นพรรคใหญ่พรรคใหญ่ของเขาก็คือเกิดจากพลังดูดไม่ได้เกิดจาก พลังของประชาชนที่ไปเลือกเขานะด้วยความรู้สึกว่าอยากให้เขามาทำงานอยากให้เขามาทำนโยบายที่ได้หาเสียงไว้กับประชาชน เห็นไหมคะ ในขณะที่พรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะใช้พลังดูดดูดคนนั้นดูดคนนี้ดูดบ้านใหญ่ดูดสส เข้าไปในสังกัดของตัวเองพรรคส้มเองเนี่ยฉันจำได้ว่า พรรคส้มเนี่ยโดนพรรคสีน้ำเงินเนี่ยดูดสสของตัวเองไปเยอะมากกว่าที่จะไปดูดของคนอื่นด้วยซ้ำไปแรกๆเลยตั้งแต่อนาคตใหม่ นะคะ อนาคตใหม่เนี่ยดูดไปตั้งเท่าไหร่แล้วก้าวไกลอีก แล้วพอมาถึงตอนนี้นะคะดิฉันบอกว่าก็ไหลกันเข้าภูมิใจไทยเพราะรู้ว่าพรรคเนี้ย มันเหมือนแบบรู้สึกว่าพรรคเนี้ยนะคะ มีทั้งมีทั้งกระสุนมีทั้งบารมีแล้วที่แสดงให้เห็นทุกวันนี้ก็เพื่อแสดงให้บรรดาพวกที่อยากจะไปซบเห็นว่ากูเนี่ยเห็นไหมกูเป่าได้ อย่าว่าแต่คดีอะไรของมึงเลยคดีขนาดเนี้ยของกูขนาดที่นะ ขนาดเรื่องของที่ที่ดินที่เป็นของหลวงเนี่ยนะกูยังเป่าหรือกูยังชะลอหรือยุกูยังยื้อได้เลย เพราะฉะนั้นถ้ามึงมีปัญหาตรงนี้มาหากูนี่เดี๋ยวกูปัดเป่าให้ มันเป็นอย่างนี้ นะคะพลังดูดของสีน้ำเงินมาจากอะไรนะคะ ดิฉันบอกว่าจะเรียกว่ากล้วยก็ได้นะคะหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่อยากจะเรียกแต่มันคือพลังดูดที่นะคะไม่ได้ดูดด้วยลมเลย ในขณะที่พรรคสีน้ำเงินนะคะกำลังดูดสส <coughs> ดูดฐานเสียงไปเป็นของตัวเอง เพราะถ้าเลือกตั้งขึ้นมาจริงๆนะคะก็ไม่มีทางที่จะมีประชาชนไปเลือกจนกระทั่งโอ้โหนะคะได้เก้าอี้มาเยอะแยะสุดท้ายยังไงก็ต้องไปรวมกับพรรคนู้นพรรคนี้เขาก็นึกออกแล้วว่าในปีในการเลือกตั้งครั้งหน้า ตัวเองยังไงก็ไม่ได้ที่หนึ่ง หรืออย่างน้อยๆก็ไม่มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลคือไม่ได้เป็นแกนนำ เพราะฉะนั้นวิธีที่เขาเนี่ยนะจะได้เป็นรัฐบาลมันก็คือต้องมีอ่าเขาเรียกอะไรนะต้องหา connection นะพรรคส้มก็บอกแล้วนะว่าต้องการที่จะให้คุณเป็นแค่มายุบสภาให้เรา ส่วนพรรคเพื่อไทยทำกันขนาดนี้จะไปจับมือกันได้ไหมเขาก็ต้องคิดแล้ว นะคะในขณะที่พลังดูดของเขาเนี่ยกำลังแบบโอ้โหนะคะดูดดิฉันบอกว่าดูดกันแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บเนี่ย พรรคน้ำเงินกำลังนะคะดูด เสียงนะคะดูดคนเข้าไปสู่พรรคตัวเองแต่พรรคส้มวันนี้ทำอะไรคะดูดนมค่ะ